กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ ตี้รณิดาเพียรโคกกรวด วันนี้ก็ขอโอกาสในการมาสร้างบุญด้วยการแบ่งปันธรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งธรรมข้อนี้เป็นเรื่องของโทษของการปรามาสค่ะ ซึ่งในคลิปวิดีโอต่างๆของพี่วันน่ะจะมีหลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นรวมถึง มีการปรามาสกันเกิดขึ้น พี่วันจึงได้พิมพ์ข้อความหนึ่งเกี่ยวกับการปรามาสและก็ปักหมุดไว้ในแต่ละคลิปวิดีโอของพี่วันนะคะ ซึ่งตอนหลังๆพี่วันก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าพี่วันนั้นไม่ค่อยได้มีเวลา เพราะว่าต้องดูแลคุณแม่ ตี้ก็เลยอยากจะนำโทษของการปรามาสที่พี่วันเขียนไว้ใน YouTube แต่ละ YouTube มาอ่านให้ฟังนะคะ โทษของการปรามาสก็มีประมาณนี้นะคะ โทษของการกล่าวโทษอริยบุคคล พระอริยะมีสิบประการได้แก่ หนึ่ง ไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ สอง เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว สาม สัทธรรมย่อมไม่ผ่องแผ้ว สี่ เป็นผู้เข้าใจว่าตนได้บรรลุในสัทธรรมทั้งหลาย ห้า ไม่ยินดีในพรหมจรรย์ หก ต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง เจ็ด ย่อมถูกโรคอย่างหนัก แปด ถึงความเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เก้า เป็นผู้หลงไหลกระทำกาละ วงเล็บตายอย่างขาดสติ สิบ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุติวินิบาตนรก ข้อข้อมูลจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อแปดสิบแปด นี่ก็คือโทษของการปรามาสสิบประการนะคะ และก็ต่อไปก็เป็นคำกล่าวของพี่วันนะคะ พี่วันต้องกราบขอขมาโทษที่ได้ถูกยกจิตมา ได้จิตพ้นทุกข์หลังปฏิบัติธรรมได้เจ็ดเดือน ราคะโทสะโมหะหายไปจากเนื้อตัวชีวิตจากผู้เป็นใหญ่สูงสุดในนิพพาน และเป็นทีมฉุดช่วยเข้านิพพาน จากนั้นได้ทำงานให้ผู้ใหญ่สูงสุดในพระนิพพาน โดยแนะนำคนเข้านิพพาน หากการทำงานนั้นต้องได้อัญเชิญหรืออาราธนาพระผู้ใหญ่สูงสุดในพระนิพพาน อัญเชิญโอวาทธรรมจากพระองค์ท่านจะได้ไม่ผิดพลาด และไม่มีความผิด ไม่พาคนพลัดหลง เพราะเมื่อไรได้เป็นสกุลโลกุตตรธรรมในร่างมนุษย์แล้ว จะรักเคารพและศรัทธาต่อพระพุทธเจ้ามาก และเกรงว่าหากความรู้ในความเป็นมนุษย์ของเบญจขันธ์ หากไม่รู้แจ้งแทงตลอด แตกฉาน ถนัด ชำนิชำนาญ จะเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองและผู้อื่นได้ การเชิญโอวาทธรรมจากผู้ใหญ่สูงสุดในนิพพานจึงจะปลอดภัยและถูกต้องที่สุดค่ะ กราบสาธุทุกความเมตตาทุกครั้งที่ทำงาน พี่วันกล้าใช้ชื่อจริง นามสกุลจริง รักษาศีลห้า เจริญจิตภาวนา โดยทำสมาธิวิปัสสนา และมีอนุสติสิบ มีอุปมานุสติ จนได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่สูงสุดในนิพพาน คอยสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะเป็นชาติสุดท้าย จะได้บำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือตนเอง ญาติและครอบครัว และผู้อื่นที่ได้มาเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือกิจของบุคคลที่เป็นอริยะ ผู้บรรลุธรรมวิเศษ กราบขอบพระคุณที่ใจกว้าง รับฟัง มีความเมตตากรุณาต่อกัน ให้อภัยต่อกัน เป็นอิสระต่อกันได้ ได้ทำภารกิจของตน ให้มีความสุขสงบสำเร็จ ทีมบ้านพระนิพพาน กราบขอบพระคุณ และขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สุขกายสบายใจ สดชื่น สุขภาพดี แข็งแรง สำเร็จ สมหวัง ร่ำรวย มีโชค ลาภ วาสนา พบเจอแต่สิ่งดีๆ โชคดีปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีอายุวรรณะสุขะพละ ถึงพร้อมด้วยสิริมงคล จตุรพิธพรชัย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้จบกิจ ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ สาธุค่ะ พี่วันขออธิษฐานยกบุญที่มีอานิสงส์ให้ทุกบุญนะคะ กราบสาธุค่ะ ตีเห็นว่ามันเป็น อ่า ข้อความที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็จะดูแต่คลิปวิดีโอนะคะ บางครั้งไม่ได้อ่านคอมเมนต์นี้ที่พี่วันเขียน อ่า ก็เลยอยากจะนำมาข้อมูลนี้มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ดีและน่าสนใจนะคะ บุญกุศลใดที่ตี้ได้ทำ อ่า งานถวายในวันนี้นะคะ ตี้ก็ขอถวายต่อคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และก็ขอส่งบุญนี้ให้กับกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่าน ให้เจริญในทุกๆด้านในทุกๆทาง ให้เป็นมนุษย์ชั้นเลิศประเสริฐทุกทาง ให้ได้สอุปาทิเสสนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ